กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ สำหรับภารกิจในการเนรมิตท้องนา มาเป็นสวนทุเรียน ที่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ซึ่งตอนนี้ ภารกิจก็คือ การเกี่ย หลังกองดิน ทำเป็น คันคูเพื่อเตรียมการที่จะ ปลูกทุเรียนในลำดับต่อไป หลังจากที่ทาง6ล้อครับ เอามาเทเรียงกองเอาไว้ ทั้งหมด4ร่อง4คันคูหรือว่า4แถว แต่ละแถว เทอัดเรียงกองมา2กองดินครับคู่กันมา นี่คือ แถวแรกครับ ซานี่ SY 204 ซึ่งมีพี่ต้น คนขับสุดหล่อทำหน้าที่อยู่ณขณะนี้ ทำการเกี่ยหลังครับ นี่เป็นแถวแรก2 3 4ก็ต่อกันไปนี่นะครับ จุดนี้เป็นจุดตรงกลางครับ เนี่ยต่อไปนี่แหละ สระน้ำอยู่ฝั่งโน้น นี่คือตรงกลางอยู่ตรงนี้แหละ ชิวๆครับ งานนี้ ตรงไหนเทไม่ถึงก็โยนใส่ ตรงไหนเกินก็ตักออก ดินก็สวยๆแล้วครับ อากาศกำลังดีเลย แสงแดดอ่อนๆ มีฝนถล่มลงมาต่อเนื่องนี่ 3-4 วันครับ ต้องย้ายออกไปทำงานข้างนอกก่อน เสร็จงานข้างนอกกลับมาก็มาลุยต่อ แต่ใช้แมคโครทำงานใช้เดี่ยวไปก่อน ยังเหลือดินนะงานดินเหลืออีก เล็กน้อยนะครับทำถนนทางเข้าด้านหน้า นิ่มๆแล้วครับ 215C สองคันของฟ้าบันดาลเนี่ย คันหนึ่งอยู่กองสต็อกทราย คันหนึ่งอยู่ ที่ จุดที่สต็อกทรายไว้ด้านในนะที่ตักออกหรือเรียกว่าบ่อทรายก็ได้ ส่วน204นี่โยกมาทำงานด้านนอกครับ ชิวๆ พอหลังจากเกียร์เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว คราวนี้ก็จะเดินท่อน้ำ สำหรับแผนการของเจ้าของสวนนะครับ จะมีการเดินท่อน้ำ หลังจากนั้นก็จะมีการปลูกแล้วครับลงต้นทุเรียน ก็รอดูติดตาม ผลการดำเนินการ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ทางเจ้าของสวนนี่บอกไม่ซีเรียส ถ้าได้ผลก็โอเค ลุยต่อ แต่ถ้าไม่ได้ผล ปรับแผนครับ ปลูกอย่างอื่นครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนดินทรายอีกหนึ่งสวน ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เคลียร์หลังคันเสร็จ ต่อไปก็ จะเป็นการตกแต่ง สระน้ำนะครับ ซึ่งก็ยังไม่แล้วเสร็จ จะลงไปแต่งด้านล่างด้วย แล้วก็เก็บดินที่เหลือขึ้น หกล้อก็อาจจะได้ ลุยกันต่ออีก ยกหนึ่งยกสุดท้ายครับ สำหรับ หน้างานที่นี่ เนี่ยชิวๆเลยครับฉายเดียวครับ เป็นกำลังใจให้พี่ต้น ลุยต่อไป พักไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ